أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين نسأل الله عز وجل أن يمن علينا بالأدب الكريم والخلق القويم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่วิทยุเสียงอิสลาม ขณะนี้ทุกท่านกำลังรับฟังรายการมารยาทในอิสลาม สรุปความโดยมุฮัมมัดฟาดินดวงประภัศร์จากหนังสือأحاديث الأخلاق เรียบเรียงโดยท่านเชคอับดุลรซากอิบนุอับดุลมุฮซินอัลบาดัรฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลา ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานมารยาทอันงดงามและเที่ยงตรงให้กับพวกเราด้วยเถิดอัลลอฮุมะอามีน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผู้ที่ปรารถนามารยาทอันงดงามนั้นเขาจะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้มาซึ่งความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขจัดทุกวิถีทางที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความพิโรธและความกริ้วโกรธของพระองค์ และแน่นอนว่าหนึ่งในบาปอันใหญ่หลวงอันมีหลักฐานระบุชัดจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอัมรบินอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะมินอักบาริลกะบาอิริ อัยยัลอานัรรจุลุวาลิดัยฮิ แท้จริงส่วนหนึ่งจากบาปที่ใหญ่หลวงที่สุดจากบรรดาบาปใหญ่ต่างๆนั้นนั่นก็คือการที่คนคนหนึ่ง ได้สาปแช่งพ่อแม่ของตัวเอง กีลายารอซูลุลลอฮ์วะกัยฟะยัลอานุรรจุลุวาลิดัยฮิ ซอฮาบะห์ได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอรอซูลุลลอฮ์ และคนคนนั้นจะสาปแช่งพ่อแม่ของตนได้อย่างไรกัน กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะซุบบุรรจุลุอะบัรรจุลิฟะยะซุบบุอะบาฮูวะยะซุบบุอุมมุ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่าคือการที่คนคนหนึ่งด่าทอคุณพ่อของอีกคน และคนนั้นก็ได้ด่าทอคุณพ่อและคุณแม่โต้กลับไปบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีในหนังสืออัลอาดะบุอัลมุฟรัด จากหะดีษข้างต้น ท่านอับดุลลอฮ์บินอัมรบินอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่ามินัลกะบาอิริอินดัลลอฮิตะอาลาอัยยัสตะซิบบัรรจุลุลิวาลิดิฮิ หนึ่งในบาปใหญ่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการที่ชายคนหนึ่งนั้น ได้ทำให้คุณพ่อหรือคุณแม่ของเขานั้นถูกด่าทอ ซึ่งความหมายของคำว่าทำให้คุณพ่อหรือคุณแม่ของตัวเองนั้นถูกด่าทอนั้น คือการที่เขานั้นเป็นต้นเหตุ ให้ผู้อื่นนั้นด่าทอพ่อแม่ของตนเอง อันหมายถึงตัวเขาได้ทำการด่าทอพ่อแม่ของคนอื่นก่อน และอันเนื่องมาจากการด่าทอพ่อแม่ของคนอื่นนั้น เป็นสาเหตุให้ผู้อื่นตอบโต้ด้วยการด่าทอพ่อแม่ของตนกลับไป และในลักษณะดังกล่าวนี้เองถือได้ว่ากลายเป็นเรื่องที่เราสามารถพบเจอได้ทั่วไปในวงสนทนาปัจจุบัน ผู้คนไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปอันใหญ่หลวงนี้ ในวงสนทนาของพวกเขาเลย ไม่เกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะสบถถ้อยคำอันเป็นสาเหตุให้พ่อแม่ของตนนั้นถูกด่าทอ ซึ่งเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องปกติวิสัยวะลียาซุบิลละห์ เรียกได้ว่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาในวงสนทนาไปแล้ว ทั้งๆที่ศาสนามองว่ามันคือบาปอันใหญ่หลวงยิ่งนัก ที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ปฏิบัติมันนั้น จะต้องเตาบัตตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามเงื่อนไขให้สมบูรณ์ และหากเราสังเกตตัวบทหะดีษนี้ดีๆ จะพบว่า บรรดาซอฮาบะห์ ตั้งคำถามด้วยความฉงนใจว่าเป็นไปได้อย่างไรที่จะมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดด่าทอพ่อแม่ของตนเอง วะกัยฟะยัลอานุรรจุลุวาลิดัยฮิ เพราะการด่าทอพ่อแม่ของตัวเองนั้นคือเรื่องที่น่าประหลาด และแน่นอนว่า ผู้ที่มีความปรารถนาอยากจะมีมารยาทอันงดงามนั้น ย่อมไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งอยู่กับพฤติกรรมเหล่านี้อย่างแน่นอน และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เฉลยว่ามันคือการที่คนคนหนึ่งนั้นด่าทอพ่อแม่ของคนอื่น อันเป็นสาเหตุให้พ่อแม่ของตนนั้นถูกด่าทอสวนกลับไป ซึ่งก็เปรียบได้ว่าเขาได้ด่าทอพ่อแม่ของตนเองเสียแล้ว โดยตัวของเขานั้นเป็นสาเหตุ ที่ทำให้พ่อแม่ของตนนั้นถูกด่าทอ และนี่คือบาปอันใหญ่หลวงยิ่งนักที่บรรดาผู้ศรัทธาผู้ที่ปรารถนาอยากจะมีมารยาทอันงดงามนั้น จะต้องขจัดมันออกไปจากตัวของตนเองและวงสนทนาของตนเอง ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรด อภัยและเมตตาให้กับคุณพ่อและก็คุณแม่ของพวกเราด้วยเถิด อัลลอฮุมะอามีน วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมะวะบารักะอะลานบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์